ในช่วงแรกที่เรายังไม่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่ดีพอ จะมีเสียงเล็กๆเถียงกันในหัวของเรา เรื่องมารดำกับมารขาว ถ้าใครเคยได้ยินนะคะ คุณจะเข้าใจค่ะ เมื่อก่อนพี่รินก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่มีมารดำมารขาวเถียงกันในหัวค่ะ ทุกคนจ๋า เมื่อก่อนนะคะ เวลาที่พี่รินจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไร จะมีเสียงมาเถียงกันค่ะ เสียงหนึ่งจะบอกว่าเอาเลยทำเลย อีกเสียงหนึ่งจะบอกว่าทำไม่ต้องทำอย่าทำเลย มึงทำไม่ได้หรอก จะเถียงกันอยู่ในหัว และเราต้องตัดสินใจเลือกค่ะว่า ต้องบอกต้องฝึกฝนค่ะ บอกกับเสียงที่มันขัดขวางเราค่ะว่าไม่ต้อง ขอบคุณมากไม่ต้องแสดงความคิดเห็นเดี๋ยวพี่รินจัดการเอง พี่รินเลือกได้ พี่รินคือผู้เลือกพี่รินจัดการเอง บอกกับตัวเองทุกวันขอบคุณตัวเองทุกวัน ว่าเราเป็นคนเก่ง ชื่นชมตัวเองทุกวัน แล้วเราจะเก่งขึ้นทุกวัน เมื่อเราปรับอารมณ์ของเราอยู่ในแดนบวกค่ะทุกคน เมื่อเราปรับอารมณ์ของเราอยู่ในแดนบวก ร่าเริงเบิกบานขอบคุณกตัญญูรู้คุณระลิกระลีมีความสุข จะไม่มีเสียงลบๆมาขัดขวางเราอีกเลย เราจะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเรา และเสียงที่นำทางเราจะเป็นเสียงแห่งจักรวาล เมื่อเราฝึกตัวเองนั่งสมาธิบ่อยๆ เสียงที่จะมาเตือนเรา เสียงที่จะมานำทางเรา นั่นคือเสียงจักรวาล เสียงแรกที่แนะนำเราให้ทำสิ่งนี้สิ เกิดไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาทำแบบนี้สิ ไอเดียมาแบบนี้ ให้คุณทำตามทันทีค่ะ นี่คือคำสอนจากคนที่ตื่นรู้มาก่อนพี่รินค่ะคำสอนจากอับราฮัมคำสอนจากครูซันไรท์คำสอนจากครูพี่ตุ้ม ทุกคนต้องไปศึกษาเพิ่มนะคะ กด search หาได้ทุกช่องทาง ครูซันไรท์และครูพี่ตุ้ม หรืออับราฮัมฮิกส์คนดังระดับโลกมากมายมาแบ่งปันทุกคน และพี่รินก็นำมาส่งต่อให้ทุกคนค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพี่รินนะคะ ทุกคนจ๋า